ไปไหนกันนี่เนี่ยวันเนี้ย
นั่นไงป้ายไปบางนา
ไปบางนาไปทำอะไร
เอ้า
กลับบ้าน
ก็แป้งจะพาไปเที่ยวไม่ใช่เหรอ
กลับบ้าน
เอาบ้านอยู่บางนาเหรอเนี่ยโอ้โห
ใช่ บางนากลับบ้าน
นึกว่าขอนแก่น
บ้าไม่ใช่
โอเค
จะไป วัดบางหัวเสือ
อะไรเสือๆนะ
วัดบางหัวเสือจ้า
มีอะไรอ่ะ
จะมัวกังวลไปทำไม ปล่อยใจลอยไปให้สุขสบายลืมความวุ่นวายไปอยู่กับแรงอยู่กับกาย
ถึงแล้ว
ที่ไหน ถึงที่ไหน
แล้วพามาที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนนะ
โหร้อน
วัดบางหัวเสือค่ะ วันนี้อยู่ที่วัดบางหัวเสือ ซึ่งเป็นวัดที่เป็นวัดใหม่ค่ะ สร้างมาแค่ 13 ปีเอง แล้วก็ภายในอุโบสถข้างบนที่แป้งจะพาไปดูเนี่ย เป็นมีภาพและจิตรกรรมฝาผนัง เป็นปูนปั้นที่เดียวของประเทศไทยสวยมากแป้งจะ
แป้งเคยมาเหรอ
ใช่เคยมากับที่บ้านค่ะ แล้วก็แบบ
อืม
รู้ว่าวัดเนี้ยมันแบบโอ้ยสวยอะแต่ดูเหมือน่ไม่ค่อยมีใครรู้จักนะ
ใช
แต่แบบเออสวยอะอย่าเสียเวลาเลยขึ้นไปดูดีกว่า
ใช่ไม่มีใครรู้จักก็เป็นความรู้จักกัน
ตามมาเลย ไปค่ะ
มัวกังวลไปทำไม ปล่อยใจลอยไปให้สุขสบายลืมความวุ่นวายไปอยู่กับแรงอยู่กับกายอยู่คนเดียวให้มันสบาย ไม่รู้ไม่ชี้ไม่คิดไม่แค่อะไร มาคล้องแขนโยกย้ายกระโดดออกมาออกมาเต้นรำ
แป้งรู้เปล่าที่นี่ใช้เวลาสร้างกี่ปี
13 วัด 13นี่กันบ้านทำกันบ้านมาดี
เป๊ะมากโบสถ์อะ
3
ไม่ใช่เหอะวัดอะ13แต่โบสถ์อะ9 ปีชนะ
ที่รู้มานะคะที่นี่คือเป็นสถาปัตยกรรมปูนปั้นที่เป็นชีวประวัติของพระพุทธเจ้าตั้งแต่ประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานเลยค่ะ สวยมาก
เอาแล้วมันเป็นพุทธประวัติที่แตกต่างจากที่อื่นยังไง
ก็เป็นปูนปั้นไงเป็นสถาปัตยกรรมปูนปั้นแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทย
แป้งเขาเริ่มหิวเริ่มง่วงแล้วนะ
แล้วจะอะยังไงแล้วจะยังไงอ่ะบ่นอย่างเงี้ยคืออะไรหิวง่วงจะไปไหนจะไปเที่ยว
พาไปกินสิ
นั่นไงเดี๋ยวไป
หิว
จ้าเดี๋ยวเราจะพาไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งกันนะคะ ไปดู
เฮ้ยอยู่ไหน
แถวเนี้ย
เดี๋ยวไปเป็นมะเนี่ย
ไม่เป็นถามทางเอาสิพี่ป๋าก็ถามเอา
สุดยอดโอ้โหเป็นไกด์ที่สุดยอดมาก
ขับไปถามไปชิว
เฮ้ยเฮ้ยให้งี้หยุดพูดไปเลยดีกว่าถามทางนานหิวไม่ไหวไปไปลุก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 
ไปกันเลยค่ะตามมาค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ฝั่งปู่เจ้าค่ะ เป็นแบบฝั่งปู่เจ้าสมิงพราย ซึ่งเรากำลังจะข้ามเรือไปที่อำเภอพระประแดงที่เราจะไปคือตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่บนโป๊ะเรือหรือว่าแพเรือที่จะเอา
เอารถว่ายน้ำ
รถว่ายน้ำหรือว่าอะไรนะเอารถอะค่ะขึ้นมาบนแพเพื่อที่เขาจะเอาข้ามฝั่งไปอีกฝั่งนึงค่ะ ถึงแล้วค่ะ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งหิวใช่ไหมล่ะรู้นะ
ไหนอะ อะไรเด็ด
โอ้โหของเยอะขนาดนี้ไม่รู้อีกเหรอ
โอ้เขาหิวแล้ว
นี่ไงก็เดี๋ยวพาไปแล้วไง เดี๋ยวบอกก่อน ประวัติที่นี่นะคะ คือเป็นตลาดน้ำที่เปิดมานานแล้ว แต่ว่าตอนนี้เขาแบบเอามาบูรณะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไร เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่ช้อปปิ้งนะคะ ของอำเภอพระประแดง
อืม
ค่ะอันนี้นะคะเป็นร้านกะละแมรามันสูตรดั้งเดิมนะคะ
แป้งซื้อให้กินหน่อย
ไม่ซื้อ
เอ้า
อันนี้คือเผือก
กะละแมเผือกค่ะ
อ๋อกะละแมเผือก
กะละแมกะทิสด
กะทิสด
กะละแมกะทิ
อันนี้ใบเตย
น่ากินมาก
กะทิสด แล้วก็สูตรดั้งเดิมเป็นข้าวเหนียว
อ๋อ อันนี้ขายเท่าไหร่ขายอะไรห่อละ20
3 ห่อ 50ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีข้าวเหนียวแดงมีพุทรากวน
ถ้าอยากดั้งเดิมต้องร้านนี้เท่านั้น
ใช่ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งค่ะมีถั่วฝักแก้วรส
มีอันนี้ด้วยอาหารเหนือ น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่ม
อะไรอ่ะ น้ำพริกกะปิเหรอ
ไม่น้ำพริกกะปิมั้งอาหารเหนือ
พริกหนุ่มแล้วก็มีกายศาสตร์
มีกายศาสตร์ด้วย
น้ำพริกหนุ่ม
ร้านเล็กอันนี้อันใหญ่
อ่ะ
ให้หนูกิน
อะไรอ่ะ
อันนี้
กาย
ทำไมมันมีเขียวๆอะคะ
ศาสตร์
ทำไมนี้มันมีเขียวๆอะ
ใบเตยลูกเป็นรสใบเตย
อ๋อ หนูเอาอันนี้
ค่ะ
จริงไหม
แป้งซื้อให้แป้งซื้อให้
ซื้ออันเล็กพอ
ไม่เอา ดั้งเดิมกับธรรมดา
ค่ะ เท่าไหร่คะ
ขายอยู่เหลืออยู่15ขายหนู20
ขายอยู่
ลดคนกันเองขายคนอื่น15ขายแป้ง 20ค่ะ
แม่ค้าฝากบอกว่าขายหนู20แต่ขายคนอื่น15 บาท
กันเองไง
โดเรมอนนะ อ่ะเต้น ร้องไม่เป็นด้วย เต้มาตากระซึกิโดราเอมอน โดราเอมอน ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เย
โอ้ย้ ได้กินสักทีอาหารที่รอมานานหนึ่งสั่ง
แป้งสั่งอะไรอ่ะ
ของเขาเหรอเขาสั่งนี่เส้นหมี่ต้มยำหมูค่ะ
โอ
เป็นสูต้ รสุโขทัย ของหนึ่งสั่งอะไรมาผัดไทยปะ
นี่ของเราผัดไท
อ๋อผัดไทย
ย
เดี๋ยวเมื่อกี้ลืมชูนี่อันนี้ต้มยำแล้วก็
น่ากินอ่ะ นี่ดีกว่า
อีกอันนึงนี่หมูสะเต๊ะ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 
นี่ต้องกินกับนี้นะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ผักดอง
ไม่ใช่
อะไร
ลืมช่างมันเถอะ
ผักดอง
ไม่ใช่มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นของอิสลาม
นี่ด้วยแป้งอย่าเพิ่งน้ำจิ้ม
อ๋อแล้วก็น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะนะคะ
ต้องมาคู่กัน
ลองชิมเลยดีกว่าโอ้ยอยากไม่เอาละไม่พูดละหิว
มา
เป็นไงบ้างสำหรับวันนี้
วันนี้ก็สนุกแล้วก็
ใช่ตั้งแต่ตอนเราไปวัดเลยเนาะวัดบางหัวเสือ
อิ่มใช่
ไปดูอะไรนะพระอุโบสถที่ทำ มีสถาปัตยกรรมใช่ปูนปั้นแห่งเดียวของประเทศไทยแล้วก็เนี่ยมาแวะที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง้
ปูนปั้น บางน้ำผึ ง
ซึ่งตอนนี้ฝ
มาแล้ว
นเริ่มลงเม็ดแล้ว
ถ้าให้ดีนะเที่ยวที่นี่สนุกต้องมาวันเสาร์ช่วงเช้าค่ะเพราะว่าวันอาทิตย์คนเยอะแล้วของจะน้อยด้วยวันนี้เรามาติดบ่ายแล้ว
ใช่ ใช
ถ้าท่านผู้ชมอยากมาก็มาวันเสาร์ดีกว่าเนอะ
่ ใช่ของมันจะเยอะมากกว่านี้
ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหน
ใช่ติดตามตอนต่อไปกับรายการ
เที่ยวไทยแลนด์หนึ่งค่ะ
เที่ยวไทยแลนด์ กับแป้งค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายเย้
ย
บนกระเทหัวใจกระเซเว
เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า